สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวภาวิดาคำดี
ดิฉันนางสาววิศราหอมสนุ
ดิฉันนางสาว Pitchayapa Yuiw
วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสถิติค่ะ ความหมายของสถิตินะคะ ความหมายดั้งเดิมของสถิติเป็นที่ข้อมูลหรือข่าวสาร ซึ่งเป็นประโยชน์แก่รัฐเช่น การเก็บภาษีอากร เพื่อเป็นรายได้ของรัฐสถิติ ในความหมายของสถิติศาสตร์หมายถึงวิชาวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่ง ซึ่งมีเนื้อหาและรากฐานมาจากวิชาคณิตศาสตร์และตรรกวิทยาค่ะ
การจำแนกประเภทสถิติ สามารถจำแนกได้สองประเภท 1. สถิติเชิงพรรณนา เป็นสถิติที่ใช้บรรยายลักษณะต่างๆ วิธีการทางสถิติที่ใช้สรุปจัดระเบียบ และนำเสนอข้อมูลชุดใดชุดหนึ่ง 2. สถิติเชิงอนุมาน เป็นสถิติที่ใช้ในการสรุปอ้างอิงข้อมูล หรือข้อเท็จจริงที่ได้จากกลุ่มตัวอย่าง ที่ศึกษาวิธีการทางสถิติใช้สรุปข้อเท็จจริงค่ะ
ระเบียบวิธีทางสถิตินะคะจะมีสามขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งเก็บรวบรวมข้อมูลหนึ่งแบบผสมคูณเป็นแหล่งของข้อมูลที่ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุด ข้อมูลที่ได้นั้นผู้เก็บรวบรวมจะต้องไปสอบถามมาจากกลุ่มตัวอย่างนั้นค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ การนำเสนอข้อมูลเป็นการนำข้อมูลมาเผยแพร่ให้อ่านเห็นข้อเท็จจริงรวมทั้งข้อเปรียบเทียบ สามารถนำเสนอได้หลายแบบ เช่น นำเสนอแบบข้อความ แบบกลุ่มตาราง และแบบแผนภูมิกับแผนภาพต่างๆค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลเป็นการนำข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาได้มาวิเคราะห์ เพื่อหาความสัมพันธ์ของคุณลักษณะในการวิเคราะห์ข้อมูลมีองค์ประกอบดังนี้ หนึ่งข้อมูลที่ต้องการวิเคราะห์ค่ะสองเครื่องมือที่ใช้ในการคำนวณสามโปรแกรมสำเร็จรูปค่ะ
มาตรการวัดข้อมูลทางสถิติมีประโยชน์สำคัญในการวางแผนกำหนดนโยบายและประเมินผลในทุกภาค โดยมีรายละเอียดในแต่ละด้านโดยย่อดังนี้ 1. ด้านรายได้รายจ่ายของครอบครัว วัดความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและการกระจายรายได้ของประเทศใช้กำหนดนโยบายสวัสดิการสังคม 2. ด้านการศึกษาและวิเคราะห์จำนวนนักเรียน อัตราการเข้าเรียนและผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาใช้ในการจัดสรรงบประมาณสามด้าน การเกษตร ประมาณผลผลิต พื้นที่เพาะปลูกและราคาพืชผลในการวางแผนการผลิต 4. ด้านอุตสาหกรรม วิเคราะห์อัตราการเติบโต การลงทุนและการจ้างงานในภาคอุตสาหกรรมใช้ในการส่งเสริมการลงทุน 5. ด้านสาธารณสุข ตามสถิติการเกิดตาย อัตราการป่วยของโรคต่างๆ และพฤติกรรมสุขภาพ ใช้ในการวางแผนระบบบริการสุขภาพ 6 ประเมินประมาณการจราจร อุบัติเหตุ และความหนาแน่นของการใช้เส้นทาง ระบบขนส่ง ใช้ในการออกแบบโครงสร้างพื้นฐาน
ช่วงถามตอบนะคะ 1 มาตรวัดทางสถิติมีกี่ประเภทอะไรบ้าง
ตอบค่ะ มีสี่ประเภท 1 มาตรานามบัญญัติ 2 มาตราอันดับ 3 มาตราอันตรภาค 4 มาตราอัตราส่วน
ถูกค่ะ
2 การจำแนกประเภทสถิติมีกี่ประเภทและมีอะไรบ้าง
ตอบค่ะ มีสองประเภทค่ะ สถิติเชิงพรรณนากับสถิติเชิงอนุมาน ถูกค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ